สวัสดีค่ะพ่อแม่ FC ของคุณครูแมวเหมียวเด้อ มาทักทายยามเช้า เบิ่งหน้าตาสภาพนะคะ มานี่แต่เดิกเลยค่ะ ตั้งแต่ทัน 7 โมงนะคะ เข้ามาที่สวน เพราะว่ามาปลูกหญ้าแฝกนะคะ ตามโปรแกรมที่วางไว้นะคะ กับมุกวรพงษ์ <laughs> ทั้งเฮ็ดทั้งฮ้ายเลย มันเมื่อยนะคะ ผู้นั้นก็เฮ็ดเวียกบ่เป็นเนาะ คุณครูก็เฮ็ดเวียกเป็นจั่งซี้นะค่ะ ก็เลยให้เพิ่นปลูกอยู่ตอนนี้ จักสิเป็นแบบใดนะคะ เพราะว่าอันครูเพาะชำไว้ด้วยความที่บ่มีประสบการณ์ หญ้าแฝกเพิ่นก็ เฮาเอาน้ำขังไว้แหมค่ะ มันก็บางอันมันก็เน่าไป สิได้สั่งเพิ่มสั่งตื่มเด้อ เดี๋ยวไปเบิ่งผลงานมุกวรพงษ์เป็นแบบใดนะคะ เฮ็ดแล้วก็ให้เตรียมนั่นเตรียมนี่มาก็บ่เตรียมมา เสื้อก็ตากแดดอยู่ตอนนี้นะคะ เสียง อู้ เสียงจักจั่นเรไร เสียงจิ้งหรีดบ่หรือหยังนี่ค่ะ ม่วนๆ เนาะค่ะ เวลามาสวน ก็เดี๋ยวจักหน่อยก็จะกลับเข้าไปบ้าน ซักผ้าซักแพร เตรียมตัวก็เข้าไปในเมืองนะคะ ไปในเมืองไปเบิ่งของอุปกรณ์นะคะ อุปกรณ์ที่จะเอามาเฮ็ดป้ายไฟนะคะ ป้ายไฟ เพราะว่ามันก็เป็นโจทย์ที่เราต้องไปตามหาของ ตามหาอุปกรณ์มาทำนะคะ ขาดเหลืออีหยังก็สิได้ซื้อมื้อวันจันทร์นะคะ วันจันทร์ พ่อแม่ FC ก็ให้โจทย์มาเรื่อยๆ เฮาก็พยายามที่จะเฮ็ดได้เนาะ ให้ค่ะ เกิดมันบ่ได้ บ่เป็นหยัง ก็ถือว่าสุดความพยายามของเฮาเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เอ้านะคะ ยุงก็หลายๆ นะคะ ต้องบอกเห็นอันให้ป้าพี่ป้าเนาะ ที่เพิ่นมาเฮ็ดถอนหญ้าให้ คุณครูมักแปนค่ะ บ่คิดว่าสิปลูกหยัง คิดว่าสิเอาไว้ย่างเล่น ออกกำลังกาย <laughs> นะคะ เดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศก่อน นี่เห็นบ่ มันก็แปนแล้วล่ะ คุณครูหังมักแปนกว่านี้ หญ้ามันใหญ่ขึ้นมา บัดหาเทื่อต่อไปเฮาก็จั่งตัดเอา บ่ให้มันเกิดขึ้นหลายนะคะ โดยเฉพาะต้นไมยราบนี่ โอ้ คุณครูนี่บ่มักที่สุดเลยนะคะ เพราะว่าเวลามันมีปุ๊บนี่ มันสิเฮ็ดให้เฮาแบบย่างบ่ได้ เพราะคุณครูเป้าหมายของคุณครูซื้อที่ตัวนี้คือ จะพากะทิมาเดินเล่น พาคุณยายจั่งซี้นะคะ มาพักผ่อนหย่อนใจเบิ่งนั่นเบิ่งนี่ เพราะฉะนั้นพื้นที่ของเฮาก็ต้องแบบให้มันนั่นได้แน่ เอาถุงมือก็ถอดวางไว้ไสละบาดนี้ โอ้ อยู่เสียม อยู่เสียมนะคะ อันนี้ผักก็เลยสิเป็นมืออยู่ แต่ว่าหนามมันก็ยังอ่อนๆ อ่อนๆ กับปักมือคือกันนะคะ นี่แหละ พักผ่อนให้ครูมุกเพิ่นไว้ เพราะว่าคุณครูขุดหลุมให้เพิ่นแล้ว โอ้ อันนี้ใหญ่ต้องเอาเสียมมาขุดเอา ครูก็จะถอนไว้ก่อน เพราะว่าคนที่เพิ่นมาเฮ็ดน่ะ เพิ่นสายตาเพิ่นบ่ค่อยดี เพิ่นก็สิบ่เห็น มันต้นอ่อนๆ เฮาก็ถอนไปก่อน เอา เดี๋ยวไปเบิ่งครูมุกเพิ่นเป็นแบบใด มันก็แปนแล้วล่ะค่ะ มันห่างๆ ตะกี้มันก็หนากว่านี้แหละ คุณครูถอนมาก่อนแล้ว เดี๋ยวตามไปเบิ่งมุกวรพงษ์เพิ่นปลูก นี่คือมันเป็นคลองน้ำค่ะ เขาปฐมที่ขึ้นไป เดี๋ยวลูกปลูกเขา <laughs> ปลูกเขาบ่ได้ตัดใบ นี่เด้อค่ะ ไว้ฮิมตลิ่งไว้นะคะ น้ำพระเจ้า คลองน้ำนะคะ มันหกนี่ขึ้นแป๊บเดียว ตะกี้คุณครูเฮ็ดแปนแปนแล้วนี่ แป๊บเดียวบ่ถึง 3-4 มื้อนะคะ เป็นจังใด เอามาห่มดู สัมภาษณ์เนี่ย
เนี่ยแปลก
เบิ่งดู ได้จักดอกล่ะ เมื่อย
เมื่อย
ถึงหายไปจักดอก <laughs> นับดอกบ่ไหว
ก็เฮ็ดไป
โอ้ย ยุง ยุง ยุง
มันขึ้นก็สิขึ้นไป สิว่าเสริมไปเรื่อยอย่างนั้น
บ่พอเนาะ มันตายไปก็มี
ตาย
เดี๋ยวเอาหญ้าไปนี่มาปลูกได้บ่นี่ เอาหญ้าไปนี่ เอามาปลูกใส่รถแล้วเป็นหยังนี่เนี่ย เอามาแซมเลยมันขึ้นรถนี่ เนาะ ให้ว่าเอามาปลูกใส่เลย
หญ้าใบใหญ่ๆ นะ
เพิ่นบ่ได้เตรียมชุดมา พอดีเพิ่นขับรถปิกอัพมา ผัดของเพิ่นอยู่ในรถอีก จักรยาน โอ้ยเนาะค่ะ นี่หญ้านี่คุณครูซังอีกตัวหนึ่งค่ะ นี่คุณครูต้องถอนออก มันเกาะแข้งเกาะขานะคะ มันเกาะแข้งเกาะขา เอ้า ต้องถอนทิ้ง ต้องถอนออกแบบเปียงจังบ่ให้เขาเจ้าตัดนี่ เพราะว่าต้องการให้มันแบบเหลือที่เป็นต้นหน่อยที่สุดค่ะ หลังจากนั้นเราก็จังมาตัดเอา หน้าฝนก็ต้องทำใจ <coughs> นะคะ โจทย์หลาย โจทย์หลายค่ะ เอาก็โจทย์หลาย นี่ มะยาลา โอ้ นี่ต้องกำจัดให้สิ้นซากค่ะ เอาไปให้เขาเจ้าเพิ่นมีแฮง อยากซอยเพิ่นนำ โอ้ย ฮ้อน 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 นะคะ เดี๋ยวก็มีภารกิจ พ่อแม่เอฟซีก็ซอยหนุนซอยดันกัน ป๊าด ยอดทะลุเกิน 30,000 ไปแล้วสำหรับน้องมานะนะคะ น้องโซเฟียก็ใกล้ 15,000 ไปแล้ว เพราะฉะนั้นก็ขอบคุณพ่อแม่เอฟซีกำลังใจดี กำลังใจสวยงาม โอ้ เมื่อคืนนี่ เห็นน้องมานะกับน้องฮักแพงเพิ่นไปฮ้องเพลงคู่กัน ผาแดงนางไอ คึดฮอด คึดฮอด คึดพ้อตัวหยังบ่ ผาแดงนางไอนี่คือจังหวัดสกลนครก็สิมีหนองหานเนาะ ผาหนองหาน ตำนานผาแดงนางไอ กะรอกดอนเพิ่นน่ะนะคะ ที่เซิ้งบั้งไฟ โอฮาโอฮาโอฮาโอ ของเมืองยโสธรนะ นั่นล่ะก็คือตำนานกะผาแดงนางไอ อยู่สกลนครนะคะ มีหนองหานงามๆ ที่คุณครูเคยถ่ายเบิ่งนะคะ จักมื้อสิไปไลฟ์สดอยู่ฮิมหนองหานให้เบิ่งอยู่ดอกจัก 10-20 นาทีนะคะ บรรยากาศดีๆ เห็นบ่ วัน <laughs> เปลี่ยนละ คุณครูมาเฮ็ดตรงนี้ ว่านกับเพิ่นเฮ็ดเนาะ ครูเฮ็ดเปลี่ยนเลยนะคะ เพราะว่าอยากให้อันนั้นบรรยากาศดีๆ ดอกมะขามก็เต็มเลยค่ะ ก็เลยเก็บไปฝากหมู่ดอกนะคะ ปีที่แล้วก็บ่ได้กินจักหน่วยนะคะ มันน่าจะแห้งหล่นหมดหรือจังใด เฮาก็บ่ฮู้จัก แต่ว่าปีนี้มันเปลี่ยนเนาะ จักมื้อเฮาก็เอาปุ๋ยเอาฝุ่นมาใส่ ให้มันพื้นที่มันงามๆ มันบ่มีหญ้า อันนี้มะเกือเด้อ มะเกือสีดำนะคะ ในตำนาน ก็ตั้งท่าที่จะไปในเมืองนี่แหละ <coughs> ตั้งท่าจะไปในเมืองกัน อาบน้ำอาบท่ากินข้าวกินน้ำนะคะ คุณยายมันก็อยู่บ้านกับกะทิ ก็เลยมาเฮ็ดเวียกซะก่อน คุณครูเป็นคนเฮ็ดเวียกแต่เช้าแต่เช้า จัดงานเป็นคิวคือนักแสดงนี่แหละ เพราะว่ามีเวลานั่นนี่หน่อย ก็เลยต้องจัดคิวไว้นะคะ จัดคิวไว้ ถอนหญ้าได้นี่คุณครูก็ได้ จัดคิวไว้แล้วก็สิไปซื้อของกัน แต่ว่ามื้อนี้มันก็สิปัญหาคือวันอาทิตย์ ย้านเขาเจ้าปิดร้านบ่ได้ก็เป็นโจทย์ต่อวันจันทร์อีก ป๊าด มันคือจ่อ แต่ก็สิไปเอาเงินอีกเลยบาดนี้ เอาเงินอีก เพราะว่าที่เคยมีไว้อยู่ มันอีกขาดอยู่ประมาณ 5,000 เพราะว่าคราวก่อนคุณครูเอามาสำรองไว้ 20,000 ก็เบิดแล้วนะคะ ก็ถือว่าพ่อแม่เอฟซีให้การสนับสนุนมาหลาย ก็สิเสียเวลาจุดนั้นอีก แล้วบาดนี้ก็สิมาหัดเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เผื่อไว้ เผื่อไว้เนาะค่ะ ให้กำลังใจกันไป <laughs> เว้ากันจุ่มกันไป แล้วก็สายๆ ถ้าเกิดได้อุปกรณ์มาแล้ว คุณครูก็จะไลฟ์สด ครูมุกเพิ่นเฮ็ดเนาะ เบิ่งแหน่เพิ่นว่าเพิ่นสิเฮ็ดได้แบบใด ขาดเหลืออิหยัง เฮาก็จั่งเว้ากันอีกทีหนึ่ง ตอนนี้ก็คือภาวนาอย่างเดียวว่า ฝนอย่าตก <laughs> ฝนอย่าตก ฝนอย่าตกนะคะ โอ้ย ฝนตกมันก็จบข่าวเลยล่ะนะคะ ให้มันตกให้พอติ มื้อคืนนี่ก็ตกแล้ว ยังซุ่มๆ อยู่นี่ เห็นบ่นี่ ฝนอย่า อันนี้ก่อน อ่ะ นะคะ ทักทายเพียงแค่นี้ก่อน เดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศนู่นนี่ของคุณครูไปนำกัน กับคุณครูจ่มไปนำกันนี่แหละ เพราะว่าอยากบอกให้ฟัง มีเวลาในการพูดคุยกันหน่อยนะคะ ทักทายไว้ เวียกก็อยากเฮ็ด หมอลำก็อยากไปนะคะ กิจกรรมหลายๆ อย่างที่พ่อแม่เฮ็ดให้ก็ตั้งใจสู้ เอาเนาะค่ะ ทักทายไว้เพียงแค่นี้ก่อน เดี๋ยวพ้อกันใหม่ ทักทายไว้เพียงแค่นี้ก่อน <laughs> เว้าว่าอันเก่าละนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ